สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบเช่นเคยนะครับกับช่อง gotuck story นี้วันนี้ผมมี topic จะมาพูดเรื่องมุมมอง Bigbook ของผมนะครับก็เชื่อว่าใครหลายคนเวลาไปร้านหนังสือการ์ตูนเนี่ยก็ต้องเจอการ์ตูน Bigbook นะครับก็หลักๆเลยเนี่ยมันก็จะเป็นแบบทางของค่าย siamintercomic แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นค่ายเด็กที่เราจะเห็นเป็นหลักนะเออ
อ่าเด็ก เด็กหลักๆก็มีสองค่ายเนาะที่ทำออกมาเนี่ย
ใช่ถ้าพูดถึงตามหลักแล้วนะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆน้องๆนี่
ตามเก็บกันหรือเปล่าใช่ไหม
มีเออมีคนแบบว่าสนใจตามเก็บการ์ตูน Bigbook หรือเปล่าครับคืออย่างผมเนี่ยผมก็พยายามตามเก็บ Bigbook นะไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าอาจจะเคยรีวิวแล้วก็อย่างเคนชินงั้นอย่างเรื่องไอนะครับแล้วก็มีที่เก็บเนี่ยก็จะมีคอปล่า
อืม
คอปล่านี่ก็จะเป็นยุค ก็ถือว่าทำมาเกือบสิบกว่าปีได้แล้วมั้งครับที่เขาทำ Bigbook ออกมาแล้วก็ต่อมาเลยก็จะเป็นยุคใหม่เลยนะครับที่เพิ่งออกมาล่าสุดก็จะเป็นโอ้
ล่าสุดเลยอ่า
my god เดกับเทพบุตรหน้ากากเคนไตมาแต่จริงๆผมจะคุ้นเคยกับเทพบุตรหลุดโลกมากกว่านะ
ตอนนั้นตอนนั้นยังเป็นกระแสยังเป็นอะไรนะยังเป็นของไพเรตอยู่ใช่ไหม
ของไพเรตอยู่ของอนิเมะนะถ้าเป็นจำไม่ผิดเป็นของอนิเมะกรุ๊ปอะไรสักอย่างเลยแหละก็คือของค่ายของเกมแม็กอะไรพวกนี้ดีกว่า
อ่า อ่าเกมแม็ก
แต่ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับนั่นก็คือหนูหน่อย
หนูหน่อย
.com นะครับหนูหน่อย
.com
.com นี่คือเป็นเว็บไซต์บริการการเช่าหนังสือการ์ตูนทางออนไลน์นะครับเป็นการบริการที่เรียกว่าสะดวกสำหรับในยุคปัจจุบันมากๆนะครับไม่ว่าเราจะอยากอ่านการ์ตูนที่เป็นยอดฮิตมากน้อยขนาดไหนเนี่ยเชื่อได้ว่าหนูหน่อย .com มีสนองความต้องการของเราอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นพันธสัญญา Neverland Attack on Titan และ Record of Ragnarok หรือไม่ก็การ์ตูนเรื่องดังต่างๆครับมีหมดเลยนะครับไงก็เข้าไปสมัครเว็บไซต์กันเยอะนะครับที่หนูหน่อย .com หรือไม่ก็ตามลิงก์ทางด้านล่างที่ผมเขียนไว้ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับส่วนการบริการเช่าหนังสือการ์ตูนของหนูหน่อย .com ก็ยังเป็นการบริการบางพื้นที่ครับก็สามารถเข้าดูในรายละเอียดในเว็บไซต์กันได้เลยนะครับถ้านึกถึงการ์ตูนเช่าต้องนึกถึง
ต้องนึกถึง หนูหน่อย
หนูหน่อย .com
.com ซึ่งหลักๆในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีสำนักพิมพ์อยู่สองค่ายที่ทำนิตยสารหรือทำหนังสือการ์ตูนเป็น big book ก็จะมีที่เรารู้จักเป็นอย่างนี้ก็เป็นของค่ายสยามเนาะ siamintercomic
สยามใช่
แล้วก็อีกค่ายหนึ่งก็จะเป็นของค่ายเด็กเด็กเพลนะครับแต่ที่ผมอยากจะบอกว่าในมุมมองของนักสะสมถามว่ามีใครตามเก็บการ์ตูนแนว big book เหมือนอย่างผมด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า big book กับหนังสือธรรมดาขนาดจะต่างกันเพียงไม่กี่เซนนะเนาะเดี๋ยวผม
ต่างกันเยอะต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมเทียบ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับหนังสือเรื่อง
ฟูเมเทอร์
Full Metal Alchemist ระหว่างเล่มหนึ่งกับ Big Book ฉบับปัจจุบันนี้นี่นะครับอ่านี่ให้ลองเทียบดู นี่นะครับนี่คือความ ความต่างของเรื่องขังขนาดนะฮะขนาดความสูงของเนื้อกระดาษ เนื้อกระดาษนะครับแล้วก็นี่คือความหนาของคาง ทางนี้นะครับนี่นะครับนี่คือจะเป็นความหนาของคางขนาดหน้ากระดาษนะครับว่างาน Big Book กับงานหนังสือทั่วไปอ่ะจะต่างกันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับแต่ถามว่าในมุมมองของนักสะสมผมคิดว่า หนังสือ Big Book เนี่ยมันเป็นหนังสือที่ผมเชื่อว่าถ้าผ่านไปหลายปีหรือผ่านจน นั่นสำนักพิมพ์ของค่ายเนี่ยเขาหลุด แอล ซี ไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนหลายๆคนจะต้องน่าจะควรเก็บการ์ตูนแนว Big Book เป็นอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่เราเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่มีคนตามหาเรื่อง Fullmetal Alchemist ใช่ไหมแบบฉบับ
ใช่
Big Book ของทางค่ายสยามเนี่ย
ปรากฏว่าก็คือเหมือนประมาณว่าคิดช้าหรือลังเลไปครับก็คือเหมือนประมาณว่าออกไประยะนึงแล้วเนี่ยแล้วเหมือนประมาณว่าด้วยกระแสกระแสอะไรบางอย่างนี้ทำให้คนหลายคนเนี่ยกลับมาสนใจการ์ตูนเรื่องนี้
มัน ผมก็งงนะว่าทำไมคนคือตอนที่ขางค่ายพิมพ์เขายังผลิตวางจำหน่ายคือไม่ค่อยจะตามกันแต่พอผ่านผ่านไปประมาณปีสองปีจนนิตยาทางค่ายของเขาอ่ะ แอล ซี หลุดหรือไม่มีการตีพิมพ์
ไม่มีการ reprint ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยหลุดสต็อก
ต้องเป็นช่วง เออไม่มีการ reprint ซ้ำไม่มีการ reprint ซ้ำปรากฏว่าไม่มีคนกลับตามหา หนังสือเรื่องนี้ในช่วงขนาดนั้นผมจำได้นะครับมันมีช่วงหนึ่งที่ผ่านไปประมาณห้าหรือหกเดือนอ่ะผมยังจำได้ดีเลยว่าตอนนั้นทางค่ายเขาทำ Big Book หนึ่งถึงสี่ หรือ หนึ่งถึงห้า เล่มอะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขาขายเป็นยกแพ็คในระดับหนึ่งเลยนะครับคือขายถูกกว่าคนที่ซื้อวันแรกหลาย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 ร้อยเลยนะครับคือส่วนลดอ่ะส่วนลดที่ครับผมจะไม่ผิดอ่ะส่วนลดอยู่ที่ประมาณหลักร้อยเลยนะครับที่ทำขายเนี่ย
แต่คือคนก็ยังลังเลอยู่จริงๆผมอยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีความลังเลว่าเอ้ยเรื่องนี้เราก็จะตามเก็บตามเก็บผมอยากจะบอกขอเตือนจากใจจริงนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบกำลังลังเลอยู่ถ้าเราไม่ได้ลำบากเรื่องงบประมาณมากผมว่าซื้อไปเลยดีกว่าบางที
อืม อ่า ซื้อไปเลยครับ
มันมีหลายเรื่องที่ผมเคยพลาดไปนะแบบบางทีแบบอีกสองเล่มจะจบอยู่แล้วผมเคยเจอประสบการณ์ชะล่าใจอย่าง
อืม ชะล่าใจใช่ไหมชะล่าใจ
อย่างฟูลเมทัลแบบเวอร์ชันธรรมดานะฟูลเมทัลฉบับเล่มเล็กเนี่ยอีกประมาณสามเล่มจะจบแล้วแต่สุดท้ายผมก็ปล่อยเวลาผ่านไปเนิ่นนานครึ่งปีบ้างปีกว่าบ้างสุดท้ายหาซื้อไม่ได้ครับเพราะว่าเหมือนประมาณลิขสิทธิ์ขาดแล้วของหมดสต็อก
ครึ่งปี แล้วไม่มีการตีพิมพ์ไม่มีการตีพิมพ์ซ้ำ
ถ้าทำยังไงใช่ไม่มีการตีพิมพ์ซ้ำ ทำไงล่ะครับของทุกอย่างมันก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วคือสุดท้ายแล้วคือแบบต้อง เสียดายแล้วแบบว่าคือการ์ตูนมันก็แบบไม่ครบเซตนะฮะดังนั้นผมก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าสมมติเราเจอการ์ตูนที่แบบว่าเรามีความที่ผูกพันแล้วรู้สึกอยากจะตามเก็บอะไม่ว่าจะเป็น Big Book หรือเล่มธรรมดาผมแนะนำให้เก็บดีกว่าครับแต่วันนี้ที่ผมจะมาพูดว่าการ์ตูน Big Book ที่ว่ามันน่าตามเก็บเนี่ยมันมีหลายเรื่องมากๆโดยเฉพาะของค่าย siamintercomic ก็ยังมีการ์ตูนเรื่องที่ผมอยากจะนำเสนอครับผมว่าใครที่ดูกระแสแอนิเมชัน
อืม
ตอนล่าสุดโดยเฉพาะที่เรากำลังแบบเป็นกระแสอย่างตอนนี้นะการ์ตูนที่บอกว่าดูกี่ทีก็งงงงตลอดกาลนะก็คือเอวาเกเลียนครับเอวาเกเลียนนี่ก็ได้ทำเป็นแบบเวอร์ชัน
อ่างง บิ๊กบุ๊ก
Big Book แบบพรีเมียมนะครับราคาก็อยู่ที่ร้อยกว่าบาทได้แต่ตอนนี้เหมือนได้ข่าวว่าเล่มบางเล่มมันก็ขาดไปนะก็ต้องรอทางให้
ขาดตลาด
siamintercomic ทำการ reprint อีกก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะภาวนาให้ทางค่ายเนี่ยทำการ reprint ออกมานะผมยังคิดในใจว่าเป็นการ์ตูนที่แบบน่าจะตามเก็บมากๆเลยนะแต่คือผมถึงได้บอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันก็เป็นมีแบบเวอร์ชั่นหนังสือการ์ตูนด้วยและหนังสือการ์ตูนก็เนื้อหารายละเอียดแบบชัดเจนผมว่าบางทีคนเราอะถ้าเราถนัดเรื่องการอ่านเนี่ยมันก็อาจจะเข้าใจภาพได้ดีกว่าเราดูอันนี้บางเรื่องอย่างบางเรื่องเนี่ยมันมันพูดเร็วเกินไปและใช้ศัพท์วิชาการเยอะเกินไปผมว่าอาจจะงงแน่นอนฮะเดี๋ยวเรามาคุยถึง
อ่า
topic กันต่อครับเกี่ยวเรื่อง Big Book ว่ามันน่าเก็บหรือไม่น่าเก็บเดี๋ยวจะให้ตาร์แนะนำดีกว่าว่าการ์ตูน Big Book ที่ว่าน่าเก็บมันมีอะไรบ้างดีกว่า
อ่าถ้าถามว่าตอนนี้มันมีเรื่องนึงนะครับเป็นของค่ายเด็กเพชรที่เป็นการ์ตูนแนว Big Book ที่ผมว่ามันเป็นการ์ตูนที่ ดูแล้วอิ่มเอิบแล้วมันเป็นการ์ตูนที่ผมว่าเชื่อว่าใครต่อใครหลายๆคน ก็อาจจะมี moment ความรักแนวสดใสเหมือนกันนะครับ อย่างเรื่องนี้ครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเรื่องแกล้งนักรักนะ รู้ยังผมเชื่อว่าใครต่อใครหลาย ๆ คนน่าจะนึกออกกันแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะกระแสในเวอร์ชันของแอนิเมชันก็ทำให้ใครต่อใครหลายคนหลงรัก ตัวเอกไม่ว่าจะเป็นตัวเอกของเราที่ จะพยายามแก้แค้นทำเรื่องแกล้งนางเอกทีไรปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเอกจะแก้แค้นนางเอกอ่ะโดนนางเอกแก้คืนตลอดเลยนะครับ เรื่องนี้ยอมรับว่ากระแสดีมากจนทำให้บางฉบับบางเล่มเนี่ยขาดตลาดเลยนะครับ จนไม่รู้ว่าตอนปัจจุบันเนี่ยทางค่ายของข้างค่ายเด็กเพจเนี่ยจะมีการ reprint อีกหรือเปล่าเนี่ยดีครับ
บางทีคิดในใจครับ ถ้าสมมติว่าเราลังเลที่จะซื้อการ์ตูน Big Book เนี่ยมันมีการ์ตูนหลายเรื่องที่ผมแบบมองไว้ว่าน่าเก็บมากๆครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนเก่าที่กลับมาทำเป็น reprint ใหม่อย่าง To Love Ru
อ่ารู้แล้วปลู
To Love Ru ก็ถือว่าน่าสนใจด้วย แล้วก็ที่สำคัญนั้นอย่างหลายเรื่องอ่ะไม่ว่าจะเป็นอย่าง
รันมาปะ
การ์ตูนยุคเก่ารันมา
รันมา
สองตอนนี้กระแสรันมาก็น่าเก็บ
รันมาจำได้ว่ามันมีช่วงนี้ที่คนตามหาว่าจะมีการ reprint reprint ไหมหมายถึง reprint ก็คือ reprint แบบฉบับปกติ แต่คราวนี้ทางสยามจัดหนักครับ มาทางมา reprint ออกมาอีกทีเป็นฉบับแนว big book คืออ่านเล่มเดียวจุใจ คือเฉลี่ยมันจะประมาณกี่หน้านะถ้าถ้าพูดถึงจำนวน big book เนี่ยประมาณหนึ่งเล่มครึ่งได้ไหมหรือ
ประมาณเกือบสองเล่มมันก็เหมือนเป็น
สองเล่ม
double volume เหมือน
เออ double volume อ่ะ
คล้ายๆกับอิโต้นะครับ อย่างอิโต้เนี่ยมันก็เป็น double volume ถ้าพูดถึงการ์ตูนที่เป็นแบบ double double volume เนี่ยมันก็มีอยู่อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือเรื่อง
เอใช่ไหม
Ace of Diamond นะเป็นการ์ตูนเบสบอลที่วาดดีที่สุดในตอนนี้ครับแล้วก็ถือว่า
อืม แถมลายเส้นสวยด้วยเนาะอ่า
ลายเส้นสวยมากด้วยเคยดูอนิเมะอยู่เหมือนกันก็เป็นถือว่าผมผมว่ามันเป็นการ์ตูนที่แบบสร้างความฝันให้ นักเรียนญี่ปุ่นนะครับเป็นแชมป์โคชเอ็นและที่สำคัญนั้นนะและด้วยความที่เป็นกระแสบูมมาตลอดทำให้ชาวญี่ปุ่นนะนักกีฬาโอลิมปิกของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นแชมป์เบสบอลเอาชนะอเมริกาในเหรียญทองโอลิมปิกได้ถือว่าแบบ
เออ นี่ขนาดที่นี่ขนาดเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะ
แข็งแกร่งที่สุดแล้วอย่างอะไรนะอย่างเบสบอลของอเมริกา
อืม
ยังต้องแพ้ให้กับทางประเทศญี่ปุ่นนะผมยอมรับว่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดสร้างแรงบันดาลใจด้วย และการ์ตูนเรื่อง Ace of Diamond ผมบอกตามตัวว่าคงไม่จบง่ายกันอย่างแน่นอนนะฮะ
อืม
สุดยอดมากๆ นี่คือจะเป็นแบบการ์ตูนแบบ double volume นะครับ คือมันจะมีความหนาเอามากๆ
ความหนา
ก็ ก็บอกตามตรงนะฮะก็อยู่ที่เพื่อนๆน้องๆคนว่าถ้าเราไหวเนี่ย ถ้าเราสมมติว่า เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะซื้อการ์ตูนประเภท big book ไหมผมเชื่อว่าใครหลายคนก็ต้องเป็นว่าด้วยราคา
ที่สูงกว่าราคาปกติ
ที่สูงกว่าด้วยขนาดที่มันใหญ่กว่าการ์ตูนทั่วไป ผมจะมองว่าการ์ตูนเวลาคนที่จะไปซื้อหนังสือการ์ตูนเนี่ยเขาจะมองแบบต้องคิดก่อนแล้วว่าเราจะมาสายแนว big book ดีไหม แต่ต้องก่อนอื่นเลยครับ ต้องบอกก่อนว่า big book ในส่วนใหญ่อะจะเป็นกระดาษที่ดีกว่ากระดาษทั่วไปนะอย่างอย่างน้อยๆเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบกระดาษ Green List หรือไม่ก็อะไรนะ Smooth Bright ใช่ไหม
อ่าสมูทไบ
Smooth Bright แบบเหมือนกระดาษเช่นเดียวกับพวกตระกูลโมโม่นะฮะ
โมโมอะไรที่ของคางคาเซียที่เริ่มมาทำก็โมโมโกลเด้นคามุยแล้วก็เรื่องอะไรอีกอะ
แต่ว่าจะกระดาษจะไม่ได้ดีเท่าเหมือนพวกโซมานะครับยอดนักปรุงรสโซมะ
อ๋อโซมาถ้าเป็นเรื่องโซมาพวกอะไรนะ
Assassin's Classroom
นี่ Assassin's Classroom นิเซกอยก็จะเป็นแนวเขาเรียกว่ากระดาษกินลีของทางค่ายนะครับ
ก็ผมบอกเลยว่าเวลาเราไปร้านหนังสือเนี่ยผมเชื่อว่าใครหลายคนก็ต้องลังเลว่าจะเปิดใจในการสะสมการ์ตูน Bigbook ดีไหม การ์ตูน Bigbook เนี่ยคือถ้าเรามามองเรื่องการเก็บรักษามันจะเก็บรักษาได้สภาพที่ดีกว่านะผมไออย่างการ์ตูนอย่างเคนชินเนี่ยอะอย่างเคนชินนี่คือ
ผ่านมาหลายปีเนาะ
สภาพเคนชินนะครับที่ผมตามเก็บอ่ะมันก็ไม่ได้เหลืองอะไรมากมายนะครับถ้าเป็นการ์ตูนของเวอร์ชั่นเก่านี่คือมันก็คงจะเหลืองไปแล้วอ่ะอันนี้ก็ถือว่า
อ่า
สภาพยังกิบมากนะ
เหลือง เหลืองไม่พอเหลืองไม่พอแถมกระดาษกรอบด้วยอ่า
กระดาษกรอบด้วยแต่ว่าผมมันก็จะมีเป็นคราบเป็นดวงดวงก็น่าจะเป็นคราบ
ความชื้นอ่ะอ่าความชื้น
ความชื้นนะครับเป็นดวงดวงความชื้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ถามว่าเวลาจัดในชั้นในวางในการวางชั้นวางหนังสือเนี่ยมันก็จะมีความสวยงามมากผมไม่รู้ว่าผมพูดพูดด้วยความรู้สึกส่วนตัวนะเออแต่พอเรามาดูการ์ตูน
กลัวอะไรใช่ไหม
Bigbook เนี่ยเวลามาวางชั้นในหนังสือเนี่ยมันจะดูมีความสวยงามมากกว่านะด้วยขนาดที่ใหญ่อ่านแล้วสบายตากว่า
อืม ก็อยู่ในมุมมองของนักสะสมนะว่าชื่นชอบแนวไหนอะเนาะ
คือ พูดด้วยเต็มปากเพราะว่ามันอ่านแล้วมันสบายตากว่าจริงๆอ่ะเวลาเราไปอ่านการ์ตูน Bigbook กับการ์ตูนทั่วไปเนี่ยอย่างใต้มีความเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับการ์ตูน
อืม
Bigbook เนี่ย
อ่าอย่างที่ผมในมุมมองผมนะครับผมคิดว่า การ์ตูนบางเรื่องที่ลิขสิทธิ์มันเคยหลุดมาแล้วหรือมันไม่มีการตีพิมพ์แล้วทางค่ายเขาได้กลับมาตีพิมพ์ก็อย่างที่ผมรู้ที่ผมตามเก็บอยู่ปัจจุบันนี้ก็อย่างไอ โฮจินเอนจี้หรือที่เรารู้จักในนามตำนานเทพยุทธ์เนาะอย่างโฮจินเอนจี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นโอ้ my god เดทอาหรือที่เรารู้จักนามในนามว่าอะไรนะโอเทพธิดาใช่ไหม
โอ้ไมเทพธิดาโอเทพธิดาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับก็บอกตามตรงก็คือผมตอนนี้ถ้าพูดตามหลักนะครับคือการ์ตูนธรรมดาเนี่ยผมก็ตามเก็บปกติแต่ตอนนี้ถ้าพูดถึงตามหลักเรื่องการสะสมด้วย
โอ้ไมเทพธิดา อืม
มูลค่าด้วยภาพลักษณ์อะไรที่แบบเราไหวอ่ะผมบอกตามตรงว่าตอนนี้ Bigbook อ่ะในส่วนตัวผมผมจะนิยมตามเก็บมากกว่าเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ผมก็เปิดไลน์ในการตามเก็บ Bigbook ก็ประมาณ สามถึงสี่ เรื่องด้วยกันนะฮะถ้ารวมของตาด้วยก็ประมาณเกือบสิบเรื่องได้ที่เป็นลายของ Bigbook โดยตรงเลยก็ถือว่ามันก็น่าจะคุ้มค่าแหละ
อืม ผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องนี้ที่ผมอยากจะตามเก็บอย่างอะไรนะผีบ่อน้ำพุร้อนไหม
พี่บอกนะผู้ร้อน
อ่าผมจำชื่อภาษาผมจำชื่อไม่ได้อีกเรื่องนึงผมคิดว่ามันทางปัจจุบันทางค่ายเรื่องนี้ของเรื่องนี้มันก็จบสมบูรณ์แล้วจบบริบูรณ์แล้วผมคิดว่า คงเป็นเรื่องนี้แต่ผมคงจะรอจังหวะหรือรอโอกาสหรืออ่านเคลียร์การ์ตูนได้หมดเมื่อไหร่ก็คงอาจจะตามเก็บเรื่องนี้อีกเรื่องนึงเช่นกันนะครับ
แต่ผีบอกผู้ร้อนมันก็น่าเสียดายครับดันที่แบบว่านั่นมีปัญหาเรื่องการเซ็นเซอร์คือผม
อ่าการเซ็นเซอร์
คือเรื่องการ์ตูนเรื่องการเซ็นเซอร์ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจ่ายในราคาเต็มเราไม่ได้จ่ายในราคาแค่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบแต่คุณมาอยู่ในหัวข้อโหมด
ใช่
dark ไอ้คำว่า dark ที่ว่าคือ dark คือสิบแปดบวกความรุนแรงการเซ็นเซอร์อะไรนะความแบบคือคือหนักคือหนักหน่วงอ่ะอ่า
คือหนักหน่วงเลยแต่ว่ามันก็ไม่เข้าใจว่าจะทำการเซ็นเซอร์ทำไมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเอองงกับทางทางค่ายเหมือนกันนะว่าจะเซ็นเซอร์เพื่ออะไรเราเสียเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็อยากจะได้เต็มๆท้ายดีครับถ้าเกิดว่าทำการ์ตูนที่แบบว่า เป็นใน Bigbook ขึ้นมาแล้วในราคาที่หลักร้อยสองร้อยเข้ามาแล้วผมก็อยากให้
และเห็นแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรเห็นทุกอรรถรสอะเนาะอ่า
เออทุกอรรถรสดีกว่าผมว่า ใครดูการ์ตูนพวกนี้ผมว่ามันคงไม่มีอารมณ์หรอกมั้งผมว่านะคือมันก็เหมือนเป็นการ service ที่แบบมันดูน่ารักจิ้มลิ้มมากกว่าถ้าผมว่าถ้ามุดคนที่เขาแบบอยากจะไปแนวแบบสายทะลึ่งเต็มๆผมว่าเราเข้าไปคลิกอะไรในอินเทอร์เน็ตน่าจะง่ายกว่านะครับแต่ว่าการ์ตูนเนี่ยก็ต้องมายอมรับเลยว่าเออไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่ได้เป็นประเด็นเท่าไหร่เรื่องการ
ถือว่าเป็น อืม
service แต่ก็คิดในใจว่าเราเสียเงินในหลักร้อยเนี่ยหลักร้อยมันก็น่าจะได้อะไรที่คุ้มค่าอย่างบางค่ายอย่างนี้จะดีกว่านะครับ
อืม เห็น อ่าอย่างบางค่ายที่กล้าจัดเต็มก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่อย่างเพิร์ธเพจโปรเนาะ
เออ ก็ยังมีเรื่องนึงนะผมว่า เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมตั้งใจภาวนาให้ยูกิให้การ์ตูนเรื่องยูกิเนี่ยจะทำการ
จะมาพูดเลย อ๋อ
reprint มากๆเดี๋ยวให้ตาแนะนำบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้มีความเห็นยังไงบ้าง
โอ้ยูกิ ยูกิซึ่งถามว่ามันเป็นการ์ตูนที่ทางค่ายสำนักญี่ปุ่นเนี่ยทำการผลิตในการแบบ reprint บ่อยมากไม่ว่าจะเป็น ที่ผมรู้จักดูของในเวอร์ชั่นของต่างประเทศนะครับเขาจะมีแบบเป็นเล่มปกติเล่มแบบ original และแบบที่สองคือเล่มหนึ่งในหนึ่ง สอง สาม volume คือประมาณเอาสามเล่มอ่ะมารวมกันเป็น big book เล่มหนึ่งและซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันล่าสุดเนี่ยมันจะมี big book อีกแบบหนึ่งผมไม่เรียกว่าไม่เรียกว่า big book หรือเป็นขนาดปกติหรือเรียกว่าขนาดเล็กอาจจะเรียกว่าเป็นขนาดที่แบบตีพิมพ์ใหม่
แต่ว่าหน้าปกนี่คือหน้าปกเขียนใหม่เลยใช่ไหม
โอ้ หน้าปกเขียนใหม่เป็นหน้าปกของอาจารย์ผู้วาดอายุเกียวาดใหม่หมดทั้งทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งถามว่าเนี่ยผมอยากให้ทางค่ายไม่รู้จะมีค่าย ที่เรารู้จักกันดีอย่างค่ายสยามเนี่ยจะเอาเรื่องนี้กลับมา reprint ในฉบับปกพิเศษเล่มนี้หรือเปล่าผมเชื่อว่าใครต่อใครหลายๆคนน่ะถ้าเป็นแฟนที่ชื่นชอบการเล่นการ์ดถ้าได้เห็นได้เห็นปกของเรื่องนี้แล้วแล้วก็ต้องชั่งใจแน่นอนครับว่าถ้าทำออกมาเมื่อไหร่ผมคิดว่าแฟนๆที่เป็นสายยูกิจะต้องไม่พลาดกันอย่างแน่นอนรวมทั้งตัวผมเองด้วยครับเพราะตัวผมเองเนี่ยเก็บยูกิมาครบทุกภาคไม่ว่าจะเป็นยูกิธรรมดายูกิ อาร์ ยูกิ
จี เอ็กซ์
จีเอ็กซ์ ยูกิภาค Excel ยูกิแบบโอ้โห ห้าดีอ่ะอ่ะ
ภาคอ่ะคือถ้าพูดตามตรงคือทุกภาคดีกว่าก็ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะมีการทำการ reprint ปกใหม่ออกมาหรือเปล่าผมบอกตามตรงอ่ะสาวกชาวเด็กหนวดชาวเกมการ์ดยูกิที่บ้านเราก็ต้องตามคอยเก็บการ์ตูนเรื่องนี้กันอย่างแน่นอนก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าทางค่าย siamintercomic จะทำการ ตีพิมพ์
ฉบับนี้ไหม
ยูกิฉบับ big book ใหม่นี้กันหรือเปล่านะครับ
อย่างที่เราเคยภาวนานะครับว่าทางค่ายเนี่ยจะเอาเรื่องนี้มา reprint หรือเปล่ายันนั่นก็คือเรื่องไดโตรุเวทมนต์เนาะ
สุดท้ายก็ทำการ reprint จริงๆทำการจัดตีพิมพ์ใหม่หน้าปกใหม่จริงๆตามต้นตามแบบต้นฉบับของประเทศญี่ปุ่นโดยตรงเลย
เฮ้ยเท่าที่ผมดูในกระแสคอมเมนต์ที่ทางค่ายสยามเขาเขาเปิดมาให้ดูเหมือนรีวิวรีวิวระยะสั้นอ่ะเฮ้ยไม่มีใครวิจารณ์เลยนะครับว่าเรื่องราคาแพงไปเนื้อกระดาษห่วยผมยอมรับว่ามันงานงานเขาดูดีจริงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องไดโตรุแดนเวทมนต์ประมาณคลิปหน้าดีกว่าตกคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง Big Book นะครับก็ก็คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงเรื่อง Big Book โดยตรงครับเผื่อว่าใครหลายคนที่แบบว่ามีโอกาสได้ไปร้านหนังสือเนี่ยแล้วไปเจอความลังเลว่าเราจะเปิดลายการ์ตูนแนว
เริ่ม
Big Book ดีไหม ว่า Bigbook นี่น่าเก็บดีไหมมันจะแบบว่าไงจะวางกับชั้นหนังสือสวยงามไหมก็อย่าลังเลมากนะบางที
อืม
Bigbook เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดเรื่องการตีพิมพ์หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าบางทีผ่านเวลาไปช่วงเวลาหนึ่งไม่กี่เดือน
อ่า ไม่กี่เดือนเองผ่านผ่านไม่ถึงเดือนอ่ะบางเล่มหมดเลย
restock ไม่ได้แล้วของหมดสต็อกนะก็ถึงได้บอกว่าบางทีถ้าเจอการ์ตูน reprint Big Book เนี่ยก็อย่าคิดอะไรมากนะผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราเงิน
อย่าคิดเยอะครับ เงินถึงอ่ะ
พร้อมอะไรไหวเนี่ยอยากจะอ่าน Bigbook เนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อเลยดีกว่าครับแล้วก็เก็บสะสมให้มันครบคอลเลกชันพอจบคอลเลกชันนี้ถือเรียกว่าเงินสบายแบบเรียกว่าสบายตัวสบายเงินในกระเป๋ามากๆปลดหนี้ไปอีกหนึ่งอย่างอย่างที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ครับสะสมการ์ตูนจบไปเรื่องนึงนี่ก็เหมือนกับว่าเราแบบผ่อนอะไรหมดไปหนึ่งอย่างก็นั่นแหละครับก็ถือว่าถ้าเราเจออะไรที่เราชอบและถูกใจอ่ะบางทีเราซื้อไปแล้วสะสมแล้วดีกว่า
อืม เหมือนเรียกว่าเหมือนเรียกว่าเหมือนเรียกว่าปลดหนี้ไปอีกรอบนึงอ่ะ อ่า
เราพร้อมแล้วอยากจะมาตามเก็บแล้วปรากฏว่าเราหาเก็บไม่ได้อันนี้แม่งโคตรช้ำใจจริง
โอ้โห เสียเสียใจผมมาเสียใจหลายเรื่องเลยเนี่ยขาดอีกสามเล่มหรือแหว่งไปเรื่องกลางกลางเรื่องอะนะกลางเล่มอ่ะโอ้โห
ใช่ครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ไหวแล้วเงี้ยสมมติเราสะสมแล้วเราไม่ไหวแล้วจะขายต่อมันก็ยังดีกว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราพร้อมที่จะสะสมแต่ปรากฏว่าเราหาซื้อไม่ได้เนี่ยอะไรเป็นอะไรที่แบบว่าเจ็บปวดและปวดใจมากๆนะครับ
หาซื้อไม่ได้ ก็อย่างที่เคยทำคลิปก่อนหน้านั้นอย่าง Fullmetal Alchemist ฉบับ Bigbook ของทางค่ายสยามที่ราคาเริ่มต้นจริงๆครับพูดถึงตามมูลค่าของหนังสือทั้งหมดสิบแปดเล่มอ่ะมันอยู่อยู่ที่ประมาณ สี่พัน หรือ หกพัน กว่าบาทเนี่ยครับผมจำไม่ผิดนะครับ
ใช่ครับก็
แต่ว่า จนปัจจุบันเนี่ยราคามันพุ่งอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึงหลักหมื่นแล้วนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยเนี่ย
ก็ดังนั้นนะถ้าเกิดว่าเราลังเลอยู่ก็ไม่ต้องลังเลครับถ้าเราไหวเราก็ซื้ออุดหนุนไปเลยแล้วก็
อืม
ขอให้มีความสุขกับการอ่านแล้วกันนะครับก็ใครที่เข้ามาใหม่ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง gotuck Story ด้วยครับส่วนคลิปหน้าผมกับตาจะมามีประเด็นอะไรพูดอะไรในเรื่องต่อไปไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับส่วนตัวคลิปนี้ผมขอตัวลาแค่นี้ไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ